กฤษณาจันทนะนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญ เป็นอีกหนึ่งความชราที่มาเยือน ซึ่งหมายถึงว่าณวันนี้สิ่งที่เรามี ก็เป็นความภาคภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสเป็นผู้สูงอายุอันทรงคุณค่า เป็นความ ประทับใจและปลื้มใจ ที่ทางเทศบาลเมืองสะเดา ได้คัดเลือกเพื่อที่จะ มาเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับเทศบาลเมืองสะเดาค่ะ
ค่ะอายุค่ะแม่อายุ
หกสิบสาม ปีค่ะ
ให้แม่เล่าประวัติส่วนตัวนิดนึงค่ะก่อนที่จะมาเริ่มรับราชการหรือว่ารับราชการตั้งแต่ปีไหนยังไง
อ๋อค่ะ ก็เป็นเด็กบ้านนอก ที่เรียนจบประถมจากโรงเรียนวัดควนเนียง เป็นโรงเรียนบ้านนอกจริงๆ เพราะเมื่อก่อนไม่มีปเจ็ดนะคะ ก็ได้เป็นปห้ารุ่นแรกของโรงเรียนวัดควนเนียง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แล้วก็ได้มีโอกาสสอบเข้า โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ซึ่งก็เป็นคนเดียวของหมู่บ้าน ที่จะต้องไปเรียนในเมือง ก็นับเป็นเด็กบ้านนอกจริงๆ ที่ไปอยู่ท่ามกลางนักเรียนที่ก็จบโรงเรียนพล เป็นโรงเรียนที่ จะบอกว่าไม่มีใครรู้จัก เพราะส่วนใหญ่ก็จะรู้จักว่าควนเนียง ก็ต้องอำเภอควนเนียง นะคะ ก็ เมื่อเรียนจบมัธยมปลายก็ได้ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช จบปกศสูง แล้วก็ต่อมามาต่อปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสงขลา จบปีการศึกษา สองห้าสองสี่ ก็ไปสอบบรรจุได้ที่ โรงเรียนสตรีทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เริ่มทำงานตั้งแต่ปี สองห้า ถึงปี สองเจ็ด พอปี สองแปด ก็ย้ายมา ปฏิบัติหน้าที่ อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนสะเดาขรรค์ชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์ ก็ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงวันนี้ก็ สามสิบเจ็ด ปีของการมาได้เป็นโอกาสที่ได้มี ชีวิตยืนยาวกับการทำงานที่สะเดานะคะ สามสิบเจ็ด ปี ไม่ธรรมดา เพราะสอนที่สะเดาขรรค์ชัยก็ สามสิบสี่ ปี ค่ะ
ปัจจุบันแม่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรบ้าง
ก็ณวันนี้ก็ตั้งแต่วันเกษียณมาปี หกสอง ก็ตั้งใจไว้ว่า เวลาที่มีที่เหลือคือกำไร สิ่งที่จะให้กับเมืองสะเดา ซึ่งเราเป็นคนสะเดาโดยสมบูรณ์ไปแล้วนะคะ ก็ได้มีการติดต่อมาจากหลายๆชมรมหลายๆสมาคม ก็ที่ทำอยู่ก็เป็น เรื่องเป็นราวนะคะ นอกนั้นก็เป็นเป็นการช่วยเหลือในบางวาระบางโอกาสก็คือ เป็นที่ปรึกษาของชมรม บาสเกตบอล ซึ่งอดีตก็เป็นประธานชมรม และตอนนี้ก็ได้รับเกียรติจากสมาชิก มาให้เป็นที่ปรึกษา และตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของกตตร อำเภอสะเดานะคะ แล้วก็นายกสโมสรไลออนสะเดาแดงเจิน ถ้าเพื่อสังคมแล้วเนี่ย มัน เยอะมากนะคะ แต่ที่เราภูมิใจ แล้วได้ทำประโยชน์มากๆเกี่ยวกับจิตอาสา ก็เรื่องของสมาคม เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน มูลนิธิป๋าเปรม ประธานชมรมผู้กำกับนสทจังหวัดสงขลา ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษา ชมรมศิลปะป้องกันตัว นะคะ งาน สอนเรื่องของให้เด็กได้เรียนรู้พัฒนาศักยภาพ การเป็นนักกีฬาที่ดี ก็เทควันโด ปัญจักศรีรัตน์ที่ครูแวร์เป็นผู้ดูแลอยู่ ตอนนี้ก็เป็นนายทะเบียนด้วย นะคะ ก็ มันนึกไม่ออกเนาะ รู้แต่ว่าใครขออะไรเราให้หมด ตอนนี้ก็เป็น กรรมการที่ปรึกษาของ สมาคมศิษย์เก่าขรรค์ชัยนะคะ ซึ่งอาจารย์คุณธีระก็มาร้องขอว่า เราในฐานะที่อยู่นาน แต่ เนื่องจากเราไม่ได้เป็นศิษย์เก่านะคะ ก็ มองว่า ขอบคุณที่เขาไว้ใจว่าเราเป็นประโยชน์ต่อการทำงาน
แม่คำถามต่อไปค่ะ หลักคิดในการดำเนินชีวิต ค่ะ มีหลักอะไรบ้างยังไงบ้าง
หลักแรกง่ายๆที่ใช้มาตลอดก็คือ คนสำราญงานสำเร็จ งานทุกอย่างถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระอะไรเลย เพราะการทำงานถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีสมาชิกมีคนร่วมกิจกรรม ถือว่าเราได้กำไร เราโชคดีที่มีเพื่อนร่วมงาน นั้นงานที่ทำไปแล้วก็ ประสบความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่เหลือก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่บางครั้งเราก็นึกไม่ถึงในเรื่องของปัญหา ไปถึงบ้างไม่ไปถึงบ้าง แต่ สิ่งสำคัญเป้าหมายสูงสุดก็คือเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ
ได้ค่ะ อ่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แม่ดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
อันนี้ไม่ค่อยน่ารักสำหรับตัวเอง มองว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตมันไม่สามารถกำหนดได้ เหมือนกรณีการเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้ประมาท แต่เมื่อมันจะเกิดก็เกิด แต่สิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองหลังจากที่ได้รับความรู้ความเข้าใจการปฏิบัติ ได้เป็นศิษย์ของสถาบันพลังจิตตานุภาพของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร นะคะถึงได้รู้ว่า ร่างกายต่อให้แกร่งแค่ไหนถ้าใจอ่อนแอ เราก็ไปไม่ถึงไหนตอนนี้ก็ ใช้วิธีปฏิบัติสมาธิต่อวันนะคะถ้าว่างเมื่อไหร่ก็สิบนาทีสิบนาที เพื่อให้จิตของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดร่างกาย นั้นตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยถ้าสมมติไม่ได้ใช้วิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ตัวเองก็คง คงจะเป็นคนป่วยที่ติดเตียงแล้ว แล้วมันนานกว่ามันที่กว่ามันจะบำบัดหายไปได้นะคะก็รู้อย่างเดียวว่าณวันนั้นเหมือนกับว่าวิชาที่เรามีกับการปฏิบัติที่มันเกิดมันคือพลังจิต ไม่มีเจ็บสักวันนึงเพียงแต่แผลมันไม่สามารถจะเดินไม่เดินไม่ได้ตอนนี้ก็ยังมีเหล็กอยู่แต่ทำกิจกรรมเหมือนคน เหมือนคนปกติค่ะ ค่ะ
ให้แม่พูดถึงการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอีกนิดนึงค่ะ มีอะไรจะเสริมไหมอยากให้เหมือนในอำเภอสะเดาเนี่ยค่ะในเขตเทศบาลเราอยากเพิ่มตรงจุดไหนที่เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่แม่เห็นว่ามันน่าจะมีขึ้นน่าจะเกิดขึ้นค่ะ
ก็ที่เคยอาสาไว้กับ ท่านนายอำเภอบุญพาดตอนนั้นที่เราจะพัฒนาท้องถิ่นให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก่อนหน้าโควิด ก็ตั้งใจไว้ว่าเส้นทาง ทุกเส้นทางของเมืองสะเดา จะต้องมีการนำสายตาสู่เป้าหมายสมมุติเราจะไปเขาเล่ เส้นทางตั้งแต่ปากทางไปถึงเขาเล่มันต้องงดงาม เหมือนกับเราดึง เราโปรยน้ำตาลทรายแล้วให้มดมัน
เดินตาม
เดินตามไปเพื่อไปสู่เป้าหมายอันนี้ก็เช่นกันทางไปห้วยคูเราก็ควรที่จะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ ดึงอย่างไรให้เขาอยากไปอีกอยากไปอีก ได้ไปเห็น เขามีเกียรติของวังปลิงที่เขาปลูกทองอุไรนะคะคนมากันเยอะมากคนมาจากพัทลุงมาจากนครมาเพื่อถ่ายรูปทั้งๆที่ทองอุไรเนี่ยดูแลง่ายมากเขาโตเขา เขาออกดอกเขาสะพรั่งด้วยตัวตนของเขาไม่ต้องรดน้ำเพียงแค่ช่วงว่า ตัดตกแต่งกิ่งให้เขาได้อยู่ในเชฟที่สวยงาม ก็เป็นความคิดนะคะเมื่อคิดตั้งแต่ตอนที่เป็นครูและเรามีกำลังพลอยู่ในมือ มีนสทอยู่ในมือเราเคยไปปลูกต้นไม้ที่บ้านทุ่งเราไปปลูกที่เขาน้ำค้างเราเราไปทุกที่เราไปปลูกป่าถึง ถึงบ้านพรุวัดปักคล้านะคะเราไปเยอะมาก แต่พอเป็นบ้านเราเนี่ยเราได้ทำน้อยเพราะสิ่งที่เราอยากให้เกิด มันยังไม่มีคนที่จะมาเชื่อมโยงกับเราที่เป็นสะพาน เชื่อมกันอยู่นะคะตอนนี้ก็ตั้งใจว่าอย่างน้อยๆชุมชนสวนเทศในพื้นที่ตรงนั้นริมคลองเราก็ต้อง เราก็ต้องคิดละว่าพอโควิดเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน เราก็จะทำบ้านเราให้มันสวยสดงดงามนั้นเส้นทางของ เมืองสะเดามันยังขาดภูมิทัศน์ที่จะดึงสายตาทำให้เรา มีนักท่องเที่ยวที่ผ่านสะเดามาแล้วเขาก็ผ่านเลยไปเขาไปสู่เป้าหมายคือหาดใหญ่เขาไปสู่เป้าหมายเมืองตรังเมืองพัทลุงบ้านเรายังขาดจุดแต่เมื่อไหร่เขาเล่สำเร็จนะนะถ้าเมื่อไหร่แค่ เอ่อไอ อะไรนะสกายวอล์กสกายวอล์กของเขาเล่รอบเมือง เสร็จน่าจะสวยกว่าเบตง เราไปมาหลายที่นะคะสกายวอล์กเราไปถึงเขื่อนสิรินธรเราไปเราไปหลายที่แต่มองว่าสะเดาเนี่ยจะสวยสุดเพราะเป็นเขากลางเมือง เป็นเขากลางเมืองภูมิทัศน์ที่มันสามร้อยหกสิบองศา ก็มองว่าถ้ารอบๆเขามันงามใครบ้างไม่อยากมา ก็อยากให้เสร็จสำเร็จโดยไวในทุกอย่างที่กำลัง ก่อสร้าง กำลัง ให้เบ็ดเสร็จลงตัวเป็นที่ชื่นชมของคนที่ได้มีโอกาสมาสัมผัสสะเดาน่าอยู่ผู้คนน่ารักค่ะเชื่ออย่างนั้น
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะแม่จากใจเรือจ้างให้ฝากถึงลูกหลานชาวสะเดา ค่ะ
สามสิบสี่ปีของคำว่าครูที่อยู่ที่นี่ จริงๆคงไม่ใช่เรือจ้างเพราะไม่สามารถจะนำพาทุกคนผ่านเส้นทางฝ่าคลื่นลมของ ของทุกอย่างที่มันมันเป็นอุปสรรค แต่ก็พยายามพายจนถึงฝั่งให้แต่ละคนได้มีโอกาสสำเร็จในชีวิตให้เป็นโอกาสของการ มีงานทำมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุด กับคำว่าครูกับคำว่าเรือจ้างที่หนูพูดถึงนะนะ อยากเป็นเรือที่แข็งแรงก็อยากให้ลูกศิษย์ทุกคนที่ทำหน้าที่หน้าที่ครูต่อเนื่องจากเราก็ให้เป็นเรือที่แข็งแรงไม่มีรูรั่ว นะคะแล้วก็ ลูกศิษย์ทุกคนที่เติบโตมาในสังคมเมืองสะเดาถือว่าเหมือนครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น ในความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดูแลกันและกัน รู้สึกทันทีว่าไม่มีอะไรที่ ที่สะเดาขรรค์ชัยขาดแคลนแล้ว พี่ๆไม่ยื่นมือมาช่วย ในทุกเรื่อง ในความเป็นสะเดาขรรค์ชัยเป็นเมืองที่อบอุ่นเป็นเมืองดีงาม เป็นความรักที่ถักทอสายใยต่อกัน เป็น จะบอกว่ากิ่งก้านสาขานะมันใหญ่มากมันใหญ่มาก เราอาจจะไม่เป็นร้อยปีหกสิบแปดปีของสะเดาขรรค์ชัยกับผลงานที่ปรากฏยิ่งตอนนี้ได้ผู้บริหารหญิงเก่งกล้าตัดสินใจกล้าเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นโชคดีของสะเดาขรรค์ชัยค่ะ อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา
ค่ะอยาก แม่มีอะไรจะฝากถึง ในเรื่องของเมืองสะเดาอีกไหม
ก็สิ่งที่อยากฝากก็ให้ทุกคน ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะให้มีสุขภาพให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง แต่ สิ่งที่อยากที่จะให้เกิดที่นี่ก็คือทุกคนร่วมกันดูแลบ้านเมืองเรา โดยเฉพาะเรื่องความสะอาด เรายังขาดวินัยเรื่องความสะอาด การร่วมรักษาดูแล สาธารณประโยชน์นะคะบางคนก็ ทิ้งขว้างโดยไม่ค่อยได้คิดว่ามันต้องจ้างคนมาทำความสะอาด มันต้องมีคนอื่นที่รับผิดชอบหลังเราแล้วที่สำคัญก็ มัน ทำให้ สังคมที่นี่ มันมัน มันขาดตัว ดึงดูด สายตาดึงดูดหัวใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคน รักท้องถิ่น รักบ้านเอง ก็เชื่อมั่นว่าสะเดาจะเป็นอีกหนึ่งอำเภออีกหนึ่งชุมชนที่แกร่งพอแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยว ที่มีความประสงค์จะมาที่นี่แล้วได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนสะเดาเพราะที่บอกแล้วว่า สะเดาน่าอยู่ผู้คนน่ารัก อาหารอร่อยธรรมชาติงดงาม